เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ราคาไม่แพงเพราะว่าเมียถูกเสมอจ้ะตามนี้เนาะ โอ้ยแม่หนึ่งวันพันกว่าเรื่องไม่เกินจริงนะ
เออ
พี่ตำรวจไทยเนี่ยเป็นทุกอย่างให้แล้วหัวจะปวด
เออพี่ตำรวจบอกหัวจะปวดจริงๆเราก็หัวจะปวดงั้นวันนี้เราสองคนลาแค่นี้ก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ผมมีสิทธิ์แค่คิดถึง
โถสงสารจังเลยอ่ะแค่นี้เองเหรอ
ผมไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเงินในบัญชี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดอุดรธานีค่ะได้จับกุมชาวบ้านสองคนนะคะที่ลักลอบเผาอ้อยค่ะโดยกำชับว่าห้ามเผาในที่โล่งแจ้งนายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรวจสอบพื้นที่ลักลอบเผาปลูกอ้อยเนื้อที่สามสิบไร่โดยจับกุมนายจรัญชัยเกษตรกรหลังปรากฏเป็นคลิปเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังจับกุมนายธนูเกษตรกรอีกคนนึง